รายการใน Channel เรนทอยเช่นเคยครับวันนี้เราก็จะมาสอนวิธีอ่า อ่าลง mod แล้วก็วิธีสร้าง Ender Dragon สามหัวนะครับ ทุกคนอาจจะรู้หรือยังไม่รู้ก็มาดูตรงนี้ได้เลยนะครับ ครับ ก็ เดี๋ยวขอปรับโหมด แป๊บเดียวครับ ครับตอนนี้เราก็ปรับโหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าขั้นแรกให้คุณเตรียมอ่า เอ่อตัวนี้ ตัวไอโกเลมนะครับ ที่สร้างโกเลม แล้วก็ หัวฟักทองครับ ไปดูกันเลย แป๊บเดียวนะฮะ
เป็นคน มันจำเป็นต้องอดทนกันไปอีกสักแค่ไหนจะกี่คน มันก็เอาแต่รุมแต่ยำทำกันจนช้ำปางตายทำได้ไม่ได้ดิหนักหนา ทำไมยังอยากทำคอยทำร้าย รักแท้อย่างนั้นสนุกนัก มันก็จะอดทนคนวันนี้ จะเอากันให้ตายตรงนี้หรือยังไงเอาเข้าไปจะโหดร้ายเหลือเกินมาเข้ามา คิดว่าแพ้ก็เชิญ เอาอีกครั้งเอาอีกทีเอาให้ตาย ก็ลองดู มีปัญญาก็เอาเลยเชิญเลยจะสักแค่ไหนก็เป็นคน มีทางเดียวก็คือต้องชนมันไปจนถึงที่หมายทำได้ไม่ได้ดิหนักหนา ทำไมยังอยากทำคอยทำร้าย รักแท้อย่างนั้นสนุกนัก มันก็จะอดทนคนวันนี้ จะเอากันให้ตายตรงนี้หรือยังไงเอาเข้าไปจะโหดร้ายเหลือเกินมาเข้ามา คิดว่าแพ้ก็เชิญ เจ็บอีกครั้งย้ำอีกทีจะเอากันให้ตายตรงนี้หรือยังไงเอาเข้าไปจะโหดร้ายเหลือเกินมาเข้ามา คิดว่าแพ้ก็เชิญ เอาอีกครั้งเอาอีกทีเอาให้ตาย วันไหนวันละฟักไหม ใค Fight gonna fuck you. Not gonna flash me. Wanna try, wanna
ครับทีนี้เราก็ได้รีวิวตัวนั้นไปแล้วนะครับมอสมังกรสามหัวนะครับ ครับทีนี้มาดูวิธีลงเลยนะครับ ก็ มาตัดคลิปแป๊บครับ ครับนี่ครับตอนนี้เราก็อยู่ในโหมดอ่า ไอ้มังกรสามหัวนะครับเนี่ยครับ อยู่ในโหมดมังกรสามหัวครับนะครับ ครับ ครับถ้าเราฆ่ามันไปเจ้ามังกรสามหัวตายแล้วเราก็จะได้เพชรมาอย่างนี้ครับ ครับ นี่เป็นรูปสตีฟนะครับ ครับ ครับถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยนะครับทีนี้เราก็จะมาดูวิธีลงกันเลยนะครับให้กดคำว่าตัวนี้กดสร้างโลกครับ กดเข้าไปครับ นะครับแล้วก็ จะปรับก็ได้ไม่ปรับก็ได้นะครับ ครับนะครับ พอมันขึ้นรูปอันนี้มารูปมังกรสามหัวให้คุณกดเข้าไปตัวนี้ แล้วก็กดตัวบวกเลยนะครับ ครับแค่นี้คุณก็จะได้แล้วก็ให้เตรียมหัวฟักทองแล้วก็ ตัวไอ้ที่สร้างของโกเลมก็ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากผมนะครับสวัสดีครับ